สวัสดีครับท่านผู้ชม AIS Play นะครับขอต้อนรับสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล BYD Dolphin League 3 ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 9 แล้วนะครับ เกมนี้เราไปกันที่สนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาวิทยาเขตดอยสะเก็ดนะครับชมเกมคู่ระหว่างแม่โจ้ยูไนเต็ดพบกับชาติตระการซิตี้โดยมีผมปฏิวัติยมเกิดเป็นผู้บรรยายครับ เราต้อง 3 แต้มสถานเดียว รอการปลดล็อกอยู่นะครับชาติตระการซิตี้เอาแล้วครับ ผู้ตัดสินอัครชัยขันธศรีครับให้สัญญาณเริ่มเกมครับแม่โจ้บุกก่อนนะครับ ไปเจอกันที่บ้านชาติตระการเนี่ย 4-0 เลยนะครับแล้วจังหวะนี้โอกาสขึ้นนำของเจ้าบ้านครับซัดเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเอาจนได้ครับท่านผู้ชม1-0ครับประตูที่เจ้าบ้านต้องการมาแล้วครับแล้วก็เป็นทางด้านของวีรพัฒน์มีกำไรนะครับซัดเข้าไป บอลโยนยาวของอำนาจนะครับมาที่ธนากรสิงห์โคกรวดไม่ล้ำหน้าครับแล้วโล่งๆเลยครับปาแบบไม่ต้องจับเลยครับวีรพัฒน์มีกำไร โอ้ต่อบอลกัน2จังหวะแล้วได้จบสกอร์เลยครับลูกนี้ ลงกันไม่ทันด้วยครับผู้เล่นของชาติตระการจากที่กำลังบุกอยู่ดีๆครับ โดนจนได้ ว่า วีรพัฒน์เอาแล้วครับดักลาสเฟเดราดักลาสไหลตรงนี้ขึ้นมาเติมนะครับวีรพัฒน์มีกำไรเปิดย้อนกลับมาทองชัยยิงลูกนี้อ้าวเข้าไปเลยครับโอ้โหบอลเหมือนจะไปกระเด้งตรงพื้นสนาม2-0ครับลูกนี้สำคัญเพราะว่ามาได้ก่อนจบครึ่งแรกนะครับทำให้แม่โจ้เล่นง่ายกว่าเดิมเยอะเลยครับ โอ้โห ดูครับจังหวะที่วีรพัฒน์มีกำไรเปิดหักเข้ามาแล้ว ยิงไม่จับครับ นั่นแหละครับจะเห็นได้ว่าบอลไปกระเด้งสูงก่อนที่จะเข้ามือสุรชาตั้งท่ารอรับแล้วนะครับแต่อยู่ดีๆบอลจากที่มาเรียดอยู่ดีไปสปรินต์แล้วเด้งสูงขึ้นนะครับ โอ้โห กลายเป็น ประตูที่2ของทองชัยอัมพวิมานในฤดูกาลนี้ด้วย มา วีรพัฒน์ต้องบอกว่า ทั้งยิงทั้งจ่ายแล้วครับวันนี้ ณัฐวุฒิเนื้อไม้ เปิดเข้ามาลูกนี้แย่เท้ามาแต่ไม่ถึงนะครับโอ้โห จังหวะของภูริวัฒน์ธงชัยนะครับ และผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งแรกไปเลยเลยครับ เตะทิ้งออกไปยังได้ทุ่มครับคาวบอยแม่โจ้ มาซาฮิโร่ฟูจิวาระนะครับ ลูกเตะมุมของวีรพัฒน์มีกำไรนะครับจังหวะนี้ ถ้าพลวัตไม่มงนี่โดนดักลาดแน่แหละครับเพราะ รออยู่แล้ว วีรพัฒน์มีกำไร จ่ายเข้ามาไบรท์ไฟเดลจับบอลไม่ถึงเลยมันสุดเหยียดไปหน่อย มา อานาวินยกข้ามมาเอาแล้วครับณัฐวุฒิเนื้อไม้ ณัฐวุฒิมีพื้นที่และเวลา ขึ้นมาเติม เปิดลูกนี้ขึ้นไปมงแต่ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห จังหวะของวีรวัฒน์ก้อนสมบัตินะครับตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมา วีรวัฒน์ก้อนสมบัตินี่ต้องบอกว่าเล่นกับชาติตระการมาตั้งแต่สมัย เซมิโปรเลื่อนมาเล่นที3เมื่อฤดูกาลที่แล้วเลยนะครับหม่งตรงนี้ก็เกือบตีไข่แตกได้แหละครับแต่บอลมันมามันไม่ตรงกรอบ ตอนนี้เล่น10คนไปก่อนนะครับทางฝั่งของชาติตระการภูริวัฒน์ยังเจ็บอยู่เปิดลูกนี้ปัดออกมาได้ครับปฐมทัศน์สุประเสริฐเผลอไม่ได้ลูกนี้ทำท่าจะเปิด ซัดเองเลยครับแหมถ้าไม่ปัดนี่เรียบร้อยแน่ โอ้โห ทุ่มเข้าไปครับ ไบรท์ไฟเดย์แหวกเข้ามาได้โยนนะครับลูกนี้ดักลัดมงนึดมาบอลมันตกตรงนั้นนะครับมันไม่ไปไหนไกลผ่านนะครับดูอีกครั้งครับจังหวะเปิดของไบรท์ไฟเดย์นะครับแหวกหนีมาได้แล้วโยนเลยครับ จะมงเช็ดมาแต่ว่า ไม่ไหวแล้วครับผู้ตัดสินก็เป่าจบเลยครับตอนนี้หลังจากครบ4นาทีของการทดเวลา ก็เป็นว่าวันนี้ครับ แม่โจ้ยูไนเต็ดครับคว้า3แต้มในบ้านนะครับเปิดบ้านเอาชนะชาติตระการซิตี้ไปได้2-0นะครับ ก็ได้ตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับเป็นทางด้านของ วีรพัฒน์มีกำไรแล้วครับแล้วก็ทองชัยอัมพรวิมานนะครับ